เขาเอามาทำอะไรกันหลวงพ่อ
มันจะบรรดาไอ้ปรับดอกบานต่อไอ้ปรับแต่งอะไร
จะเอาไปไหนไปถวายพระข้างบนเหรอ
อ๋อ หัวหน้าพระดิ
อ๋อ
หัวหน้าพระดิ
อ๋อ
หัวหน้าพระก็ดูด้านเดียว ยาวไอ้ ใบมันเหมือนมันประดับ
อ๋อ นั่นแหละที่หนูมากราบเรียนถามหลวงพ่อพอตอนตีหนึ่งอีกก็ หนูถึงลองออกเลยลองออกดูก็ออกได้สบายอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องรอให้ถอนเองเงี้ย
นะ
หลวงพ่อก็เลยอยากเรียนถามนี่แหละว่า อันไหนมันดีกว่ากัน
มันดีทั้งสองเลย
อ๋อดีทั้งสอง อ๋อ
ได้
ก็แต่ว่าไม่ภาวนาอะไรนะข้างในพอเข้าไปแล้วพยายามจะยกเรื่องภาวนามันก็ไม่ไปไหนเลย
เอามันสงบไหมมันสงบมันก็อยู่สงบ
อ๋อมันผุดขึ้นแต่คำเก่าเห็นหลวงปู่สอเคยก้มลงมาบอกหนูว่า อยากเห็นน้ำใสไหม ก็ อยากเจ้าค่ะถ้าอยากเห็นก็ให้กวาดจอกออกนะ หนูก็รับปากท่านว่าเจ้าค่ะ
<laughs>
หลวงพ่อ
ก็จอกก็คืออารมณ์
ใช่ก็หนูคิดว่าเป็นกิเลสต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ทำไมเราเข้าใจก็ไม่รู้วันนั้นน่ะ
คืออารมณ์เลย ตัวกิเลสต่างๆนั่นแหละ ก็กิเลสนั่นแหละ
วันนั้นท่านพูดแค่เนี้ยกับหนูอ่ะทำไมหนูเข้าใจก็ไม่รู้
ก็กิเลส พวกจอกพวกแหนมมันก็
ใช่
มองไม่เห็นน้ำอารมณ์ ทางโลกมากๆอารมณ์รักมากอารมณ์อะไรมากๆมันก็ทำให้เศร้าหมองก็ทำไม่เห็นจิตที่ใสสะอาดได้ ก็พวกนี้มันปิด
เออ
แต่ก็ยกง่ายแต่ยกให้ง่าย
แล้วหนูก็ดันมีความรู้สึกเข้าใจเลยว่าท่านพูดปุ๊บท่านบอกอยากเห็นน้ำใสไหมเราก็เจ้าค่ะเราเข้าใจเลยว่าเรื่องของจิตอย่างเงี้ย ท่านก็บอกกวาดจอกออกนะ ก็เลยบอกว่าเจ้าค่ะก็รับปากท่านอย่างเงี้ยคือคนเข้าไปกราบตั้งเยอะนะท่านไม่พูด ท่านก็ให้กราบกราบแล้วออกกราบแล้วออกแต่พอหนูเข้าไปท่านก็ก้มลงมาหา
ก็
หลวงปู่โสค่ะ
อ๋อถือว่าท่านก็
ท่านเสียไปแล้ว
ฮะ
โอ้สาธุสาธุสาธุ
ฮะ เอา ตั้งมาอยู่เลย
ตั้งอยู่ไม่ใส่น้ำหน่อยครับพ่อ
ต้องใส่แน่นกว่านี้หน่อย
ใช่ต้องอัดให้แน่นเลยฮะ
ค่ะ
เออ
ว่ากดไว้แน่นๆ
ต้องใส่น้ำมันถึงจะมีน้ำหนักของเรา จะมีน้ำหนักมา ค่ะ
ไม่ใบ <laughs> ใบไม่ได้ใบมะขาม
มันมะขามเนี่ยมันก็ร่วงแป๊บเดียว
น่าใช่
มันไม่ค่อยอยู่
มันไม่ ไอ้
ค่ะ ไม่ค่อยอยู่ ที่จริงแล้วคือจิตเขาก็ยกธรรมะแล้วหนูไม่มีปัญญาเองที่จะตีไปตอนกลางคืนเนาะ
อืม
พอมันผุดขึ้นมาปุ๊บแล้วหนูก็ไม่ได้ตีต่อไปว่า
อืม
คือกิเลสอะไรบ้าง
อ่า
แยกแยะนี่หนูไม่ได้แยกแยะ
อืม
อันผุดขึ้นมาเห็นแต่หลวงปู่สอ
อืม
พูดคำนี้แล้วหนูก็ไม่ได้
เออก็นั่นนะ
มันไม่มีปัญญาเนาะหลวงพ่อเนาะ
<laughs>
มัน ก็ไม่ได้คิดต่ออะไรนะ
อืม ก็ทำมาบางทีซึ่งครูบาอาจารย์สั่งสอนที่เราไม่เข้าใจพอยกปุ๊บพอไม่เข้าใจออกปุ๊บเอาอย่างนี้อย่างนี้ก็ตีว่าความหมาย มาครูบาอาจารย์ไปได้
แต่มันตีความหมายออกอยู่แต่ว่าตอนนั่งอ่ะมันไม่ได้เอามาพิจารณาเพิ่มเติมหรือแบบ
อืม อืม
ให้มันกว้างขวางขึ้นอะไรเงี้ยหลวงพ่อ
อืม
ก็พอท่านบอกตั้งแต่ครั้งนู้นก็พยายามนั่นแหละหลวงพ่อ
<laughs>
นานแล้วนะหลวงพ่อตั้งแต่ก่อนแต่งงานอ่ะ
เนี่ย อืม
ท่านบอกนานละนานมาก อันแหละ ก็จำเอามันก็ผุดขึ้นมาอย่างเงี้ย
อืม อืม
เพราะว่าก่อนที่จะนั่งหนูก็บอกว่าหนูจะกราบ5 ครั้งทุกคืนใช่ไหมคะ
อืม
พอถึงครูบาอาจารย์หนูก็บอกว่าให้เมตตามาสั่งสอนธรรมะหนูหน่อย
อืม อืมอืม
ถ้าเกิดตัวไหนติดขัดตัวไหนอะไรเงี้ยโอ้เมื่อคืนผุดตัวนี้ขึ้นมา
เออก็เป็นอะไร
หลวงพ่อมันก็แปลกเนาะ
แต่เราเข้าใจแล้วมันไม่เท่ากัน
หลวงพ่อปวดขาไม่เป็นไรนั่งตามสบาย
ถ้าทีละถ้าว่าทีแรกแต่ก่อนนะ ปัจจุบันก่อนเรายังไม่เข้าใจเลยก็ได้
ค่ะ
บางทีโอ้ยเราเกิดเราจะเอาโอ้ยเราตีธรรมะไม่ออกตีความหมายธรรมะอะไรไม่ออกกันนั่นน่ะงั้นน่ะบางทีนิมิตพวกนี้พอดีครูบาอาจารย์สั่งสอนมาเทศให้ฟังโอ้ บางทีเราคล่องนี้เดียวแล้วแต่
ค่ะ
ธรรมะมันเอาแต่ธรรมะออกมาสอนเราเยอะเลยเข้าใจบางที
ใช่หลวงพ่อนั่นเนี่ย
แต่แปลกเลยแต่พอนั้นๆเราก็ พอเรามีความเข้าใจแล้ว
ก็ตอนที่หลวงพ่อให้หนูอยู่คนเดียวในผาตาดนั่นไง
อืม
หนูฝันเห็นหลวงปู่พรหมมา
อืม
แล้วก็ท่านมาหา ก็คืนแรกที่หลวงพ่อให้หนูเดินไปที่ศพใช่ไหมหนูไม่กล้าไปนอนใช่ไหมล่ะ
อืม
แล้วตกกลางคืนหนูก็ฝันไง
เออ
ก็ฝันว่า ท่านมาบอกมีผู้ชายตัวใหญ่ๆมาหาก่อน
อืม
แล้ว ก็เห็นรุ่นน้องคนที่ตายแล้วมันไปหาอะไรไม่รู้ในถังขยะ
อืม
นี่หนูไม่เคยเล่าให้หลวงพ่อฟัง หนูบอกหาอะไร มันบอกว่า หาอะไรไม่รู้ หาความกลัวหรืออะไรอย่างงี้แหละ
เออ
ก็สอนน่ะเนาะบอกมึงจะบ้าเหรอ มึงจะกลัวอะไรหนูไปสอนเขาอ่ะไปสอนเขาในนิมิตน่ะ
อืม อืม
แล้วผู้ชายตัวใหญ่ๆก็ยืนฟัง มึงจะกลัวอะไรไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมันเขาจะเอาผมไปแล้วไม่ต้องกลัวมันความกลัวมันอยู่กับเรานี่แหละ
อืม
ไปสอนเขานะหลวงพ่อ
อ่า
พอสอนเขาเสร็จ มันก็ไปมันก็ต้องแต่หนูว่าไม่กลัวแล้วมันก็ต้องไปกับผู้ชายตัวใหญ่ๆสักพักก็เห็นหลวงปู่พรหมมา
อืม
ท่านก็เทศหนูเรื่องความกลัว
อืม
นั่นแหละพอตกกลางคืนหนูก็ถึงกล้าออกจากกุฏิหลวงพ่อเลยนะ หนูชอบเล่าให้เขาฟังเวลาหนูเล่าเรื่องนี้ตลอดแล้วหนูบอกโอ๊ยปวดฉี่แต่มีความรู้สึกเหมือนหลวงพ่อดูอยู่เราก็อายนะไม่รู้ว่าท่านดูหรือไม่ดูแต่ความรู้สึกมันละอายอ่ะหนูบอกก็ฉี่ในห้องนั่นแหละก่อนที่แรกฉี่บนกุฏิแหละก่อนหนูว่าอย่างนี้เลยหนูเล่าให้เขาฟังอย่างนี้อ่ะพ่อ ไม่กล้าเดินลงมาห้องน้ำมันไกลหนูว่าอย่างนี้เนาะ บอกโอ้หลวงพ่อเอ้ยก็ยกมือใส่หัวอย่าว่าหนูนะหนูกลัวไม่กล้าลงก็ยกหัวความรู้สึกเราเหมือนว่าหลวงพ่อต้องส่องตาที่เอ๊ะแต่ว่าที่โคจรหลวงพ่อห้ามผ่าน <laughs> แล้วก็เข้าข้างตัวเองไว้นะหลวงพ่อทะเลแล้วหนูก็ ตั้งแต่หนูที่หลวงพ่อให้หนูเข้าห้องอ่ะหนูเห็นครูบาอาจารย์หลายองค์หลวงพ่อทูลก็มา
อืม อืม
แต่หนูไม่ได้กราบเรียนหลวงพ่อ หนูไม่เคยรู้จักหลวงพ่อทูลเลยจนมารู้จักวันที่ท่านมรณะเนี่ย
อืม
หนูค่อยมารู้จักค่ะหลวงพ่อทูล ตอนที่ไปหาหนูอ่ะท่านยังไม่มรณะนะหลวงพ่อแต่หนูไม่รู้จัก
อืม เออ
พอมาได้ยินอีกทีคือท่านอยู่สายหลวงปู่มั่นไง
ไอ้ผม
ค่ะหนูเพิ่งมารู้จัก
เนี่ย
แล้วก็หลวงปู่ทุยนี่ก็เคยมาหาหนูหนูก็ไม่รู้จักแต่ท่านใช้ชื่อว่าธาดา
อืม
เพราะท่านชื่อธาดาใช่ไหม
อืม
หนูก็เพิ่งมารู้จักว่าคือหลวงปู่ทุยพอไปเห็นรูปหนูโอ้เนี่ยองค์เนี่ย
อืม
เนี่ยหลวงพ่อ หนูฝันเห็นครูบาอาจารย์เยอะนะ มาในนิมิตอ่ะ
อืมเรื่อง
อย่างอยู่นครสวรรค์ที่หนูนั่งสมาธิก็เห็นหลวงปู่ บุตรดาไง
อืม
มาลอยอยู่ตรงหน้าหนูไปนั่งอยู่พุทธบาทนะ
อืม
ฮันเละสอนหนูว่านั่งเอาเวลาเหรอ หลวงปู่ หนูบอกหลวงปู่หนูจะลงไปแล้วมันค่ำแล้วหลวงปู่ถามหนูว่านั่งเอาเวลาเหรอ
อืม
เมื่อก่อนก็ชอบเอาเวลามาเอ้ยคุณนั่งได้เท่านี้กี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงไงหลวงพ่อชอบไปอวดกันไง
อ่า อืม
แล้วทีนี้พอท่านพูดนี่สะอึกเลยนะ
อืม
แล้วเราบอกว่าอ้าวแล้วหนูจะทันเขาเหรอหลวงปู่หนูอยากลงไปข้างล่างหนูอยากลงไปข้างล่าง แต่หนูออกไม่ได้เนี่ยขามันก็ปวดมันจะระเบิดแล้วหลวงปู่แล้วท่านก็ถามว่าหัวใจอยู่ไหน
อืม
เหมือนเราไม่ได้นั่งสมาธินะหลวงพ่อเรานั่งขัดสมาธิเฉยๆแต่มือเราชี้ท่านดูว่าหัวใจอยู่นี่
อืม อืม
แล้วขาอยู่ไหนหนูก็บอกอยู่นี่มันไกลกันตั้งมากครับมันจะตายไหมมันระเบิดดูสิ
อืม
หนูบอกเอามางั้นเอายอมหลวงปู่อย่าเพิ่งไปไหนนะอยู่ตรงนี้แหละหนูจะได้ไปกับหลวงปู่
อืม
หนูพูดอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วมันก็ระเบิดที่มันระเบิดตูมออกอะหลวงพ่อระเบิดออกจากเราเลยนะ
อืม
แต่มันเย็นตั้งแต่หัวจดเท้า ระเบิดนี่มันเหมือนเป็นสะเก็ดขาวๆเหลืองๆ ออกจากตัวเรา
อืม
แล้วเราก็เย็นแล้วหนูก็ลุกพรวดขึ้นเลยแต่เสียงหลวงปู่บุดดาหัวเราะหนูยังจำได้ในหูหนูอย่างเงี้ย เสียงฮิฮิฮิเสียงท่านเล็กๆกันน่ะ หัวเราะลั่นเลยพอระเบิดหลวงปู่หลวงปู่หนูจะระเบิดแล้วหนูจะระเบิดแล้วหลวงปู่อย่าเพิ่งไปนะอย่าเพิ่งไปนะเดี๋ยวหนูไปด้วย
อืม
รอหนูด้วยรอหนูด้วย พอมันระเบิดตุ้มหนูก็ ลุกขึ้นเลย
อืม
เขาก็นั่งล้อมวงดูหนูแต่หนูวิ่งลง
อืม
มาหาหลวงพ่อสามารถ
ที่มันจะอยู่สักพัก
นั่นเลยหลวงพ่อ
น่าจะนั่งอยู่สักพัก
ตอนนี้มีคนบอกคนสอนไงหลวงพ่อ
นั่งสักพักนั่ง
แล้วถ้านั่งสักพักมันจะเป็นยังไงหลวงพ่อ
อย่างนั้น ก็ต้องดูหลง
พี่เปียวไปจับพัดลมให้หลวงพ่อหน่อย
เป็นยังไง มันเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงยังไงจะดู
จับเข้าหาหลวงพ่อหน่อย
มันต้องเปลี่ยนแปลงก็เป็นยังไงว่าจิตใจเป็นยังไงเปลี่ยนแปลงพอจะให้เร็ว
อ๋อหลวงพ่อจะให้มันเลย
ให้ใจไม่ใจ
อ๋อ
ใจได้ ฮะเดี๋ยวไม่ร้อน ไม่ร้อนแล้วครับ
พี่เปียวเขาเป็นคนใจไม่เหมือนพวกหนูนะหนูนี่ร้อนหนูหาพัดลม
เหรอ
ของเขาอยู่ได้เขาอยู่ยังไงเขาก็อยู่ได้
สว่างได้ไหม
หลวงพ่อจริง เรื่องพวกนี้แกอยู่ยังไงแกก็อยู่ได้อย่างเงี้ยโอ
ก็ได้อยู่สบายสบายส้บาย
เขาเรียกวางได้ใช่ไหมหลวงพ่อโอ้แต่หนูไม่ได้เลยนะร้อนนี่ไม่ได้เลยนะหนูว่านั่นแหละ ว่าหลวงพ่อถ้านั่งต่อมันเป็นยังไง ถ้านั่งต่อไปอีกนิด
เอามันก็จะมีอะไรดีอย่างนั้นเองก็นั่งต่อสักพักก็จะดีนะเสร็จแล้วนั่งดูเวียนเอาเวียนหาสุขที่เราไปที่อารมณ์ไอ้อารมณ์โลกมันก็ไปอารมณ์หยาบๆมันจากไปอารมณ์ละเอียดมันเป็นยังไงก็จะรู้
อ๋อ โอ
ไอ้นั่นไอ้ที่มันระเบิดอารมณ์หยาบมันออก
้ โอ้เหรอหลวงพ่อโอ้สาธุที่เขาว่าข้ามเวทนาน่ะเหรอตัวนี้เหรอ
นั่นแหละ อารมณ์หยาบ
โอ้สาธุ
เวทนาเราก็ดูพอระเบิดปุ๊บแล้วเวทนาก็ดับ กายก็เบาจิตเบาหมดเลยโล่ง
อ๋อ เออ
เป็นยังไงกายมันจะเบา
หนูก็ลุกพรวดขึ้นเลย
เบานั่น จริงๆถ้าอยู่นานเราจะรู้แล้วโอ้มันเป็นยังไง ก็จะฝ่าโดยจะรู้ความเปลี่ยนแปลงของกายด้วยก็รู้ความเปลี่ยนแปลงของอารมณ์
เขาบอกว่าพวกที่นั่งดูหนูเขาบอกว่าหนูพูดออกมาเลยว่าหลวงปู่รอหนูด้วยรอหนูด้วยรอหนูด้วยเขาก็เลย
ความ
ตกใจกันเขานั่งมองแต่พอหนูลุกขึ้นหนูไม่ฟังใครเลย เขาบอกว่าหลวงปู่ไหนหลวงปู่ไหนหนูก็บอกหลวงปู่บุตรดาหลวงปู่บุตรดาแล้วหนูก็วิ่งลงมาเลย หลวงพ่อสามารถก็เฮ้ยคืนนี้ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก หลวงพ่อสามารถบอกขึ้นไปอีก
ถ้าว่าเราโอ้ถ้าได้ตรงนั้นถ้าเรามีสติเราไม่รู้นะโอ้ มันจะรู้เลยว่าโอ้การเปลี่ยนแปลงของอารมณ์การเปลี่ยนแปลงกายเป็นยังไงเราหลงเราเป็น
อ๋อ
เอาแปลงเป็นยังไงร่างกายเป็นยังไงระบบร่างกายมันเปลี่ยนแปลงจะรู้ว่าโอ้มันกายก็เบาจิตก็เบาอารมณ์มันเบาหมด
หลวงพ่อ
ถ้าเรารู้มันจะเบา
การระเบิดนี่หนูเคยระเบิดถึง3 ครั้งอันนี้เป็นครั้งที่3
โอเค
แต่ว่าครั้งแรกอ่ะ จะมีเสียงบอกหนูว่า ออกจากสมาธิสิลุกขึ้นวิ่งไฟข้างบนมันจะระเบิดแล้ว มันจะระเบิดลงมาลุกขึ้นวิ่งหนูไม่รู้ไม่ลุกค่ะ หนูบอกว่าเอ๊ะถ้าตายด้วยท่านั่งสมาธินี่โอ้ให้มันดังไปเลยหนูว่าอย่างเงี้ยความคิดหลวงพ่อ ให้มันดังไปเลยหนูก็ว่าอย่างเงี้ยเนาะ
อันนี้อารมณ์
อ๋อนี่อารมณ์ใช่ไหม
อารมณ์
อืม
อารมณ์หนึ่งก็ใจออกอารมณ์หนึ่งใจมันก็เด็กขาดเป็นรักก็เป็นก็จะนั่งไป
แต่มันเหมือนเห็นไอ้นั่นกำลังเริ่มหลุดออกเหมือนเราดูเห็นแต่เรานั่งอย่างนี้แต่มันเห็นหมดเลยนะว่า แล้วเราจะลุกไหมไม่ลุกนะ
เออ
ตายเป็นตาย
เออ
หนูว่าอย่างเงี้ยเอาตายก็ตาย
แล้ว นั่นแหละมันจะมาถึงกันได้
แล้วมันก็เหมือนระเบิดลงมาจากข้างบนตูมแต่พอมาถึงตัวเรามันกลายเป็นความเย็นแล้วก็เป็นสะเก็ดเล็กๆๆๆๆๆไปอย่างเงี้ยหลวงพ่อ แล้วก็อีกครั้งที่สองคือมันก็มีเสียงบอกอีก ตึกกำลังจะยุบแล้วลุกลุกหนูนั่งอยู่ชั้น4ใช่ไหมคะ เหมือนเรานั่งอยู่เงี้ยแล้วเรามองลงไปตึกมันบุ๋มลงไปอ่ะหลวงพ่อ มันบุ๋มหนูบอกเราจะลุกไหมไม่ลุกนะ ตายก็ตายตายด้วยการทำสมาธิครูบาอาจารย์ที่เคยอ่านเจอท่านบอกว่ามันดีก็เอาอย่างนี้แหละช่างมัน มันก็เหมือนถล่มหลวงพ่อบุ้ม
อืม
เหมือนกายเราเป็นลงไปกับเขาหมดแต่ว่า เราก็นิ่งอยู่อย่างนั้นน่ะ ก็กลับมันอยู่เฉยๆอ่ะมันไม่เป็นไรทีนี้พอมันระเบิดไปแล้วมันก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไอ้พวกนี้มันคืออะไรมารหรือว่ามันเป็นอะไร
ไม่ใช่หรอกนั่นพวกอารมณ์พวกนี้ คืออารมณ์หยาบคือมาเปลี่ยนแปลงอารมณ์จะระเบิดตุ้มเดี๋ยวมองลงระเบิดด้วยไง
อ๋ออารมณ์ เออ
ระเบิดนะดู
แต่พอมันระเบิดครั้งที่สามที่หนูว่าเห็นหลวงปู่บุดาเนี่ย ไอ้ ไม่ว่าเสียงไม่ว่าอะไรหนูจะไม่ได้ยินอีกเลย
อ่า
ไม่มีแล้ว
เป็น
ค่ะ
อันนี้เราก็ต้องดูว่าพอเป็นอย่างนั้นแล้วอารมณ์มันเนี่ยมันก็จะเห็นอารมณ์เราชัดขึ้น
อ๋อ
จะพูดจะคุยจะทำอะไรมันจะชัดเข้ามา การภาวนาก็จิตมันก็จะดีขึ้นกว่าเก่า
อ๋อ อ๋อค่ะ
พอจิตเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยความรู้ความเห็นมันจะพลิกกัน มันไม่เหมือนกัน
ใช่ มันไม่มีความสงสัย
ใช่ไม่สงสัยไม่นั่น
มาก ค่ะ
ใจก็ไม่ ฟุ้งไม่คิดอะไรก็ที่จะไร้สาระมันจะไม่ไปจิตมันจะอยู่
พอเรามั่นคงกับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วความรู้สึกเรามั่นคงมากอย่างเงี้ยหลวงพ่อ
ใช่
อ๋อ ให้มันไปอย่างนี้ได้ตลอด ถ้าเป็นอย่างนี้ถือว่าก้าวหน้าไหมล่ะหลวงพ่อ
ถ้าก็การ
ก้าวหน้าใช่ไหมหลวงพ่อโอ้สาธุ เออพี่เปียวบอกแต่เมื่อคืนแล้วว่า อ้าวแสดงว่ามันมีสติมากขึ้นสิ
สติอาจารย์
ใช่ใช่ใช่ไหมหลวงพ่ออ๋อ
ใช่ จะมีสติ รู้ตัวทั่วพร้อมขึ้นมาดีขึ้นดี
เอามันจะไม่หลับเหมือนก่อนมันจะไม่วืบหายไปแล้วก็กลับมา
อืม
เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนยังวืบนิดนึงแล้วก็กลับมาใช่ไหมพ่อขนาดอยู่ในสมาธิใช่ไหม มันก็ยังมีวืบไปอย่างเงี้ย
อืม
แต่นี่มันจะไม่มีเลยแล้วก็จะไม่มีงอกไม่มีแงกไม่มีอะไรเลยมันจะอยู่ของมันไปอย่างนั้นนะจนถึงชั่วโมงกว่าไปอย่างนั้นเลยหลวงพ่อ
อืม
นั่นแหละ เพียงแต่มันไม่พิจารณาแค่นั้นเนี่ย หนูแก้เจ้าของไม่ได้เลย
<laughs> ก็จะสงบอย่างเดียวเลย
นั่นแหละ
สงบอย่างเดียว
ก็เลยบอกว่าเอ๊ะมันพัฒนาหรือเปล่าอะไรความคิดหนู
น่าไป
โอ้ยังไปได้อยู่นะคะสาธุ แต่นี่นั่งได้นานขึ้นและถือศีลได้ทุกวัน
เหรอ เหรอ
ค่ะวันโกนวันพระ
โอ้ดี
เนี่ยถือได้ แล้วตอนไป อินเดีย ที่เขาฝันว่าหลวงพ่อไปหา หลวงพ่อคงไปเนี่ยนะ ไปบอกให้หนูขอขมาพี่เบลใช่ไหมไปบอกพี่เบลว่าให้มาบอกหนูว่าต้อง กลับขอขมาใช่ไหมหนูก็กราบ วันพระ บางวันพระหนูก็กราบ ขอขมากัน3 ครั้งแล้วหลวงพ่อ พยายามกราบว่า แสดงหนูก็คิดว่าแสดงว่าตัวตนเราเยอะอยู่ หลวงพ่อถึงมาบอกมั้งเราไปคิดไปเองว่าเราดีเรากว่าเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ย หนูคิดนะ หนู ก็ เอาก็กราบก็ไม่เป็นไรนี่เราก็เป็นผู้หญิง ใจมันก็ลงเลยนะหลวงพ่อมันก็ไม่มีอะไรก็กราบได้
เออสบาย
สบาย หลวงพ่อไปบอกว่าหลวงพ่อมาป่ะ หนูก็บอกคงมาจริงๆนั่นแหละถ้าเห็นหลวงพ่อคงมาจริงๆหนูก็ว่าอย่างเงี้ย นั่นแหละหลวงพ่ออาจจะไม่กล้าบอกหนูเงี้ยเพราะว่า อาจกลัวหนูคิดโกรธหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนาะ ใช่ไหมหลวงพ่อ หนูยังโกรธมีอารมณ์เยอะใช่ไหม
<laughs>
<laughs> เพราะว่าหนูนี่คงอารมณ์เยอะกว่าพี่เปลวใช่ไหมหลวงพ่อ <laughs> หรือเป็นยังไงหลวงพ่อดูให้หน่อย <laughs> มันดีขึ้นไหม ทางนี้เป็นยังไงคะ <laughs>
พระหลวงปู่อะไรหลวงปู่อะไรที่ว่าที่หลวงปู่
ที่จะไปนี่เหรอคะ
ที่ไปหลวงปู่
หลวงปู่สมยศค่ะ
เป็นไง
ก็ท่านก็อายุมากแล้วท่านเดินไม่ได้ต้องนั่งอยู่บนรถเข็นอยู่ตลอดนะคะ
เลิก
ค่ะ
80 กว่าแล้วมั้ง
เลิกโอ
80 ก้ว่าแล้วค่ะท่านเคยเป็นเณรอุปถาก พระสังฆราชญาณสังวร
เลิก
ค่ะท่านเคยอยู่กับพระสังฆราชเคยเข้าวังกับพระสังฆราชท่านเคยเล่าให้ฟัง
เลิก
ค่ะท่านบอกว่าเวลาเข้าวังพระสังฆราชไปเทศเนี่ย จะลุกไปขี้ไปเยี่ยวไม่ได้นะในหลวงนั่งอยู่นี่ลุกขี้ลุกเยี่ยวไม่ได้แล้วนะท่านว่าอย่างเงี้ยท่านเล่าให้พวกหนูฟัง ต้องเคารพในหลวงเหมือนกันนะท่านว่า
ใช่
ท่านบอกต้องเคารพขนาดพระสังฆราชปวดขี้ปวดเยี่ยวท่านก็ไม่ไปขี้ไปเยี่ยวเลยนะเพราะในหลวงอ่ะต้องถามธรรมท่านอยู่ พระราชินีต้องมาสะกิดบอกให้หยุดก่อนหยุดก่อนปล่อยให้ท่านเข้าห้องน้ำห้องท่ามั่ง อะไรอย่างท่านเล่าให้พวกหนูฟัง อู้ถ้าพระราชินีไม่สะกิดวันนั้นนะโอ้ปวดฉี่หลวงปู่บอกปวดฉี่ไม่กล้าลุก <laughs> หลวงปู่ท่านเล่า ท่านก็อายุยืนหลวงพ่อ
ก็ดีไปหาท่านบ่อย
ท่านพอได้ยินหนูโทรไปท่านจะรู้สึกดีใจอะค่ะเพราะว่าหนูส่งพระไตรกับบาตรไปให้ทุกปี
เนื้อ
ค่ะท่านเอาไปตั้งไว้ทุกปี ถึงเวลาท่านก็จะเมื่อก่อนถึงเวลาท่านจะโทรมา ท่านจะถามว่าเป็นยังไงบ้างล่ะตะวัน เนี่ยท่านจะถามบอกปู่ไม่เป็นไรหนูจะจัดการไปให้ แล้วจะไปตั้งกฐิน แต่เดี๋ยวนี้ไม่โทรหนูก็รู้แล้วเพราะหนูทำมาหลายปีแล้วใช่ไหมคะ ก็ทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆท่านก็ไม่โทรถึงเวลาก็คือ
ท่านรู้แล้ว
ถ้าท่านรู้ได้รับของแล้วนะท่านก็โทรมาบอกแค่นี้ค่ะได้รับของแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็บุญแล้วที่ท่าน
ค่ะ
ให้เราทำแต่
เป็นบุญเนาะหลวงพ่อเนาะ
โอกาสได้น้อยบุญเราแล้ว
นั่นแหละวัดหลวงปู่เพ็งเก่าก็หนูส่งของไป ชาวบ้านไม่มีเลย
เนี่ย
บาทพระไตรเป็นของหนูคู่เดียวตั้งอยู่
บุญของเรา
สาธุหลวงพ่อ
อะไรบุญของเรา คนรู้จักบุญคนรู้จักได้บุญคนรักบุญไม่ได้ตั้งไม่พ้นทุกข์ก็บอกว่าก็มีผ้าจีวรก็มีผ้าจีวรทิพย์เราว่าบวชผ้าจีวรทิพย์ก็เกิดเลยนะ
โอ้สาธุ อธิษฐานไว้หลวงพ่อถ้าไม่พ้นจริงๆอ่ะ
ถ้าไม่พ้นทุกข์อยู่แล้ว
อย่า ถ้าไม่พ้นทุกข์จริงๆนะให้เกิดเป็นคนเนี่ยก็อย่าได้แต่งงานอีกเลย หนูบอกให้ได้บวชเถอะหนูก็พูดเป็นหญิงก็ช่างเป็นชายก็ช่างให้ได้บวชไปเลยหนูพูดเนี้ย
พระองค์อะไรองค์นั้นนะ สมเด็จพระอรหันต์นะฮะไม่มีผ้าจีวรไม่เคย
พระพาหิยะใช่ไหมหลวงพ่อ
ได้ ปริยาย
หนูคิดตลอดเลยหลวงพ่อ
ไม่เคยถวายผ้าจีวรไม่เคยถวายผ้าพระ
นั่นแหละ
ต้องไปหาผ้าจีวรเนี่ยโดนงูชนตายนั่นนะ
ก็ที่ว่าเกิดชาติหน้าใช่ไหมหนูเล่าเรื่องตลกให้หลวงพ่อฟัง ถ้าเป็นคู่อื่นคงตีกันนะหลวงพ่อ ไปไหว้พระพุทธชินราชที่พิษณุโลกใช่ไหมเข้าไปอธิษฐานพอออกมาหนูถาม เมื่อกี้ตะวันอธิษฐานว่า สาธุถ้าไปไม่พ้นจริงๆก็ให้ได้สามีคนเก่าเขาจะได้ไม่ตีไม่ฆ่าเราเขาจะได้ใจดีเหมือนอย่างนี้ อธิษฐานได้ยังไงล่ะเราอธิษฐานไม่เอาใครแล้วนะ หลวงพ่อถ้าเป็นคนอื่นคงทะเลาะกันตายเนี่ยฮะ หนูบอกอ้าวเหรอเธออธิษฐานกันเหรองั้นรออยู่นี่ฉันไปอธิษฐานใหม่หนูก็เข้าไปใหม่ หนูก็ไปบอกหลวงพ่อว่าเขาไม่เอาหนูแล้วนะเพราะฉะนั้นหนูก็ไม่ขอแต่งงานเหมือนกันนะ หนูว่า <laughs> หลวงพ่อตลกไหมเรื่องตลกไหม ถ้าเป็นคนอื่นเขาคงว่าสามีนี่ดุแล้วก็พูดอะไรอย่างนี้นะถ้าเป็นคนอื่นนะหนูบอกอ้าวเหรอเธอพูดอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวฉันไปอธิษฐานใหม่ก่อน <laughs> นี่เรื่องจริงไงนะหลวงพ่อ
ดีเลย
ไอ้พรมันนั่งหัวเราะดู
จะได้
มันตลก อันนี้พูดจริงจังเลยนะหลวงพ่ออ้าวไปอธิษฐานอย่างนั้นได้ยังไงล่ะเราอธิษฐานแล้วว่าเราไม่เอาใครแล้ว ตลกมากหลวงพ่อ แล้วดูก็ไปเห็นตัวเองอยู่ที่
นี่ขนาดอยู่สองคนนะหากว่ามีลูกมีเต้าลำบากกว่านี้เยอะ
ตายแน่หลวงพ่อนั่นแหละหนูคิดงั้นแหละหนูถึงไม่เอาไงหลวงพ่อ
ลำบากกว่านี้ ลำบากกว่านี้ไม่ใช่น้อยนะ
ข้าจะพูด
อยู่แค่นี้ยังพอจะเข้าใจก็ยังดีนะโอ้ยแต่คนว่าเข้าใจแค่สองคนก็มีปัญหา
หลายครั้งแล้วนะหลวงพ่อ
แต่มีลูกมีเต้าแล้วตาย
ครั้งหนึ่ง ลูกหนูตายคาท้องใช่ไหมพาหนูไปขูดมดลูกใช่ไหม แกก็ไปเดินดูตลาดอยู่ข้างหลังนู่น โทรศัพท์ก็ไม่มีหนูอะอะไรก็ไม่มีเขาเข็นหนูมาไว้หน้าโรงพยาบาล หนูนั่งรอใครเดินไปเดินมาก็มองหนูใครเดินไปเดินมาก็มองหนูหนูก็นั่งจนกว่าแกจะกลับมา พอแกกลับมา ไปไหนมาหนูถามเนาะ ก็ไปเดินเล่นแกว่า หนูบอก เอ้าทำไมไม่รอล่ะรอทำไมจะไปรู้เวลาเหรือว่าเขาเสร็จตอนไหนหนูก็ก็จริงของเขาเว้ย กิจหนูมันเป็นอย่างนั้นน่ะก็จริงเว้ยเผื่อมันนานเขาก็ต้องไปเดินก็ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันนะว่าพอเสร็จแกก็พาหนูไปโรงพยาบาลไป ธนาคารมาแวะธนาคารหนูก็ค่อยๆเดินค่อยๆเดินเขียนก็เขียนไม่ได้มันเพิ่งขูดมดลูกเพิ่งอะไรอ่ะตอนเขาขูดหนูก็ลอยขึ้นไป
อ๋อ อืม
เห็นตัวเองหมดเลยหลวงพ่อ
โอ้ดี มีสมาธิดี
แล้วก็จำคำหลวงพ่อพูดว่ารู้ตัวทั่วพร้อมอ่ะตอนเราจะลุกตอนเราจะอะไรให้ตรวจสอบแขนขาตัวเองก่อนว่าตอนนอนเราอยู่ท่าไหนตอนจะตื่นอยู่ท่าไหนพ่อสอนหนูไหม
อืม อืม
เสร็จแล้ว พอตอนหนูจะตื่นออกจากหนูก็สำรวจแขนตัวเองว่ามันอยู่ท่าไหนใช่ไหมเพราะตอนที่เขาฉีดยาหนูอะ ฉีดเข้าเส้นอะ หนูอะ ว่าเขาบอกหลับครับหลับหนูก็กระตุกเขาบอกหลับครับหลับให้หลับนะครับหนูว่าจะพูดว่าพุทโธอ่ะมันพุทโธไม่ได้เพราะว่ายามันพุ่งชนหัวใจเราแม่พ่อมันปวด
อืม อืม
พวกพยาบาลที่อยู่ข้างนั้นอ่ะพอหนูฟื้นเขาเล่าหนูฟังว่าหนูพูดขึ้นมาว่าอรหังสัมมาอรหังสัมมาเขาว่าหนูพูดขึ้นมา3
อืม
ครั้ง อ้าวหลวงพ่อมันแปลกไหม
อืม เออ
เขาว่าหนูพูดขึ้นมาแล้วหนูก็หลับไปเลย
อืม เออดี
หลวงพ่อหนูก็งงอ่ะแต่หนูอ่ะตั้งใจจะเอาพุทโธ แต่มันพุทโธไม่ได้มันเจ็บไงมันที่แรกเราเคยพุทโธตอนผ่อนลมหายใจตอนสบายๆใช่ไหมหลวงพ่อ
อืม อืม
แต่พยาบาลเขาพูดว่าหนูพูดว่าอรหังสัมมาอรหังสัมมา
อืม
เขาว่าหนูพูดอย่างเงี้ย
เออ
ค่ะแล้วหนูก็ลอยขึ้นไปเห็นเขาขูด แล้วก็ดับหายไปสักครู่แล้วก็มาอยู่ที่ตัวแล้ว
อืม อืม
ก็คิดถึงหลวงพ่อปุ๊บคิดถึงหลวงพ่อเลยคนแรก ตรวจตัวเองก่อนรู้ตัวทั่วพร้อม หนูก็ตรวจหมด เห็นแม้กระทั่งเขาเอาไอ้น้ำแอลกอฮอล์เช็ดขาเช็ดอะไรเราหมดเลยนะหลวงพ่อ เห็นหมดเลยหนูว่าเป็นอย่างนั้นน่ะ
อืม อืม
มันก็แปลกอ่ะ
อืมก็ดี
นั่นแหละ เขายังบอกว่าพอไปธนาคารนะ คุณพี่คุณพี่เป็นอะไรคะอ๋อเพิ่งไปขูดมดลูกคุณพี่กลับบ้านก่อนค่ะกลับบ้านก่อน แต่ทางนี้พูดขึ้นไม่ต้องหรอกมาถึงแล้วทำเลย หลวงพ่อโอ้เป็นคู่อื่นนี่นะ ทะเลาะกันตายหนูว่า แต่หนูก็ทำตามแกบอกนะ มันก็แปลกนะหนูมีความรู้สึกว่าหนูได้ธรรมะกับพี่เปียวเยอะเหมือนกันนะ แต่งงานใหม่ๆนะ หนูก็ชอบไปจัดการเขาใส่เสื้อผ้าชุดนั้นนะชุดนี้นะแล้วแกไม่ค่อยแต่งตัวใช่ไหม ทีแรกๆเขาก็ทำตามเราหรอก พอมันเริ่มคุ้นชินกันแล้วแกก็บอกตะวันมาคาดหวังอะไรกับเราโอ้คำว่าคาดหวังอะไรกับเรานี่หลวงพ่อมันวิ่งเข้าหัวใจเลยนะ บอกจริงอ่ะ เราคาดหวังอะไรอ่ะเราไปหวังอะไรจากเขาอ่ะ มันถึงเป็นอย่างนี้ มันคิดขึ้นมาเลยหลวงพ่อหลวงพ่อถึงพูดว่า หนูชอบแบบกระทบมั้งที่หลวงพ่อบอกหนูอ่ะ
แล้ว กระทบปัญญาจะเกิด
หลวงพ่อ พอเขาพูดปุ๊บใช่ว่ะ เราจะไปคาดหวังทำไมงั้นแล้วแต่จะใส่อย่าแก้ผ้าไปก็แล้วกันหนูบอกเงี้ยไปไหนไปยังไงก็ไป ลูกก็พูดอย่างเงี้ย หลวงพ่อมันได้อะไรเยอะนะกับพี่เปียวเนี่ยโอ้ถ้าเป็นคู่อื่นหนูว่าตีกันบ่อยอะ แต่เวลาแกพูดมาปุ๊บหนูจะ ปุ๊บจริง ใช่อย่างเงี้ยหลวงพ่อ เนี่ยยังพาหนูไปหาหมอแล้วก็พาน้องคนหนึ่งชื่อไอ้นุ้ยใช่ไหมไปขูดมดลูกไอ้นุ้ยพาไปขูดมดลูก แกก็ไปดูแลไอ้นุ้ยนะแต่เมียเนี่ยแกให้ไปหาหมอเอง ถ้าเป็นคนอื่นก็ต้องระแวงแล้วว่าแอบรักคนนั้นหรือเปล่าใช่ไหม จนหมอเขาเข้าใจว่านี่เป็นสามีคนโน้นให้ไปจ่ายเงินให้ไปอะไร <laughs> แต่ของเมียเมียทำเองหมด แกไปเฝ้าคนโน้นไงหนูว่าเฝ้าดูแล เนี่ย หนูก็เฉยๆนะ มีความรู้สึกคือเมตตาเขาทั้งคู่อ่ะคือเขาญาติพี่น้องเขาไม่ได้อยู่ใกล้ไงเรา คนเนี้ยมาถือศีลถืออะไรกับเราเราก็ต้องดูเขาเงี้ย
อืม
เขาก็เป็นสาวเงี้ยหลวงพ่อ
อืม
พี่เปียวก็รับขึ้นหน้านั่งรถไป แต่ใจมันแวบคิดอยู่นะ โอ้โหพอจะขึ้นเนินปุ๊บ ขึ้นไอ้ลูกระนาดไง โอ้พี่เปียวก็ค่อยๆหยอดโอ้ยที่กูทำไมไม่หยอดวะ <laughs> หนูคิดนะแล้วก็พิจารณา โอ้เขาก็คงเมตตาเขาก็คงรู้เนาะคงรู้ว่าเราอดทนได้อะไรอย่างเงี้ยหนูคิดไปนะ แล้วหนูก็วางไปวางเลย อย่างเงี้ยหลวงพ่อ
เรามองไปทางธรรมไม่มองไปทางโลกไอ้แต่เราแต่
หนูจะไม่อย่างนั้นหลวงพ่อ
พอโลกมากก็หลงโลกไปเลยอันนี้เรามีธรรมยึดอยู่มันก็มองไปทางธรรมมากกว่าไปทางโลก
มันเคยขึ้นปึ๊ดอยู่ครั้งหนึ่งแต่งงานใหม่ๆมันเลยทำให้หนูคิดตลอดเวลาแล้วหนูต้องวางมันให้ได้
เออก็ดี
ไปหาไอ้เอ๋ เพื่อนพี่สาว
อืม
พี่ไอ้เอ๋ก็บอกพี่เปลมาดูน้ำหลังบ้านให้หนูหน่อย มันแตกนี่ก็เดินเข้าไปหลังบ้าน หนูอยู่หน้าบ้าน
อืม
เฮ้ยมันนานเกินไปแล้วเว้ยมันไปทำอะไรกันวะ ใจมันคิดนะหลวงพ่อ แล้วมันแวบขึ้น ยังไงใจเหมือนมันแวบขึ้นมาว่า มันต้องทำกันอย่างอื่นหรือเปล่าวะ แล้วหนูก็อีกจิตหนึ่งว่ามึงคิดอะไรเนี่ย
อืม
ตั้งแต่นั้นมานี่หนูไม่เคยเล่าให้ฟังเลยนะนี่เพิ่งเล่าครั้งแรกเลยนี่พี่เปียวนี่ก็ไม่รู้นะหลวงพ่อ ตั้งแต่นั้นมาหนูจะพยายามฝึกใจตัวเองให้ได้ว่าอย่าคิดแบบนี้
อืม
คือเมื่อไว้ใจกันแล้วก็อย่าคิดแบบนี้ ถึงเวลาเพราะว่าเคยพูดกันแล้วว่าเคยถามกันแล้วว่า ถ้าเรามีคนใหม่ล่ะตะวันเคยก่อนแต่งงานแกเลยถามหนูก็บอกว่าถ้ารู้ก็อภัยให้แต่ไม่เริ่มต้นใหม่ แกก็พูดเล่นว่าเอ้าเริ่มต้นไม่ได้หรือไม่การทำอะไรมันต้องมีสติรู้อยู่นั่นแหละ หนูเลยว่าอย่างนี้ผิดพลาดก็ผิดพลาดด้วยมีความรู้
เพน เพน เทพมาแล้วไง
ได้ยินหรือเปล่า
จะไป